เข้าเรื่องของ Football กันหน่อยครับ
ครับผม
วันนี้ วันที่เกือบเกือบสิ้นเดือนเมษาแล้ว สรุปแล้วยกเลิกสัญญานักเตะไปหรือยังครับในตอนนี้
ครับ ต้องบอกว่าในเรื่องสัญญานักเตะเนี่ยเรามีการพูดคุยกับนักเตะคือเราแจ้งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วว่า เราขอจ่ายเงินเดือนเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะขอเว้นไปก่อน3 เดือนในช่วงที่ไม่มีการแข่งขันไม่มีการฝึกซ้อมเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็จะกลับมาเริ่มจ่ายอีกครั้งนะครับ ถ้าสมมุติว่าตามโปรแกรมที่สมาคมกำหนดคือเปิดฤดูกาลเดือนกันยายนถ้าไม่เลื่อนอีกนะ
อืม
เราก็จะกลับมาซ้อมกันเดือนสิงหาครับแล้วเราก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปจนจบฤดูกาลซึ่งตรงนี้เราไม่เรียกว่าเป็นการยกเลิกสัญญาเพราะว่านักเตะทุกคนก็ยังคงอยู่กับทีมเรายังไม่ได้ปล่อยไปไหนนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันเป็นการปรับปรุงเรื่องระยะเวลาเท่านั้นเองส่วนเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องเงินเดือนหรือโบนัสอะไรต่างๆทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมตามที่เราตกลงกันไว้ตรงนี้เนี่ยมาตรการนี้ใช้ทั้งสองสโมสรทั้งลำพูนและพิษณุโลกครับ
อืม อืม ครับ ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรออกไปแบบ ยกเลิกสัญญาไปทั้งหมดแต่ยังเหลือ ชุดเดิมต้องบอกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้มีเปลี่ยนอันนี้ถามตรงๆเลยไม่ได้มีเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ใช่ครับ
เลยหรือเปล่าในของโค้ชปอนใช่ไหม แล้วโค้ชอภิชาติโมสิกะ
คือ ณตอนนี้
อ่า
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกับโค้ชอีกทีว่าเขา
อ่า
จาก 2-3 นัดที่ผ่านไปเนี่ย ในส่วนของลำพูนที่ผลงานไม่ค่อยดี
อ่าครับ
หรือในส่วนที่พิษณุโลกที่ผลงานค่อนข้างจะดี นะครับทั้งในสองทีมเนี่ยทั้งโค้ชปอนและโค้ชโมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องพูดคุยอีกทีว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนที่ต้องปรับถ้าโค้ชอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอยากจะแก้ไขอะไรตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีครับ
ครับ อ๋อโอเคนี่ก็เป็นการช่วยเหลือกันสำหรับสโมสรแล้วก็นักเตะเนาะเพราะว่าคุยกันรู้เรื่อง
ใช่ครับก็คือต้องเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะเราก็สโมสรก็อยู่ในช่วงยากลำบากจริงๆไม่ใช่แค่สโมสรเรานะครับทุกสโมสรเป็นเหมือนกันแม้แต่ในระดับ
ครับ
T1 T2 ทุกสโมสรได้รับผลกระทบนี้หมดนะครับเราก็อยากจะฝาก แฟนบอลรวมถึงนักเตะรวมถึงครอบครัวนักเตะที่แบบอาจจะไม่เข้าใจในมาตรการนี้เนี่ยก็อยากให้
ครับ
เปิดใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็ไม่อยากยกเลิกสัญญาใครเนาะเราก็ต้องใช้มาตรการนี้เพื่อประคับประคองสโมสรให้มันอยู่รอดได้ในระยะยาวครับ
ครับ